ส่งอีกสองคันนะครับ วันนี้ SEV ตุกตุกนะครับ วันนี้ไป อุทัยธานี พี่นั่งหน้าเลย นั่งท่วงเลย เออสุดยอด เดี๋ยวช่วยกันจับ ช่วยกันจับ รถสามล้อเอกเจริญสุขนะครับ วันนี้ส่งอีกแล้วครับสองคัน รถสามล้อเครื่องสามล้อไฟฟ้าติดต่อผมได้นะครับ เอกสามล้อเจริญสุขศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองห้าสองห้าศูนย์
ล้อก็มีนะครับ เอ็กไปท้ายยังอ่ะอ๋อมันก็ไอ้นี่ไปก่อนเนี่ย
ไปแล้ว
พี่บอกด้วยเราไม่เห็นนะ เอาได้มายาว
อ่ะไปเลยครับ
อ่ะพี่ติ๊กก็หลบดีแล้วก็จับ
มาทางนี้หน่อยอ่ะมาทางนี้มาทางนี้โอเคไปยาวมายาวมาทางนู้นหน่อยทางนู้นหน่อย
จับ
ขนาดโฟล์คลิฟต์เรายังใช้ไฟฟ้าเลยนะครับผม
แอบไปดูฝั่งนู้นแอบไปดูฝั่งนู้น
เป็นเราเป็นผู้นำเรื่องรถไฟฟ้าตัวจริงที่เดียว
ฝั่งนู้นเป็นไงครับฝั่งนู้น
แล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ
เอามาฝั่งนี้นิดเดียวครับ
เดี๋ยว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 
อ่าได้แล้วได้แล้วเอาวางเลย ไม่ปิดท้าย
เดี๋ยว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 อ่าครับพี่ครับพี่อีก
เออแต่แอร์ว่าตอนแรกก็น่าจะปิดท้ายแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวยกโฟล์คลิฟต์ได้พี่
พอพอพอหยุดแล้ว
ตียกโฟล์คลิฟต์ก่อน
ยกงานต้องหาอะไรรองว่ะ ยกขึ้นโดนอะไรบ้างครับยกขึ้น
ไม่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 โดน
พี่ต้องปิดกระบะก่อน
ไม่หนูว่าเอาถ้าถ้าให้ล้อมันเลยและเอาเอายางรถลองได้ไหมอะ
อืม
แล้วก็มาทวงเอาไงแล้วก็ที่ล้อมันเลยมาเลยแล้วก็ถ่วงเอาให้มันให้มันเสมอกับเนี่ย
อ่ะลอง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 
เนี่ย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 ก็เอายางรถมาวางเนี่ยสักสองเส้นสามเส้นนะแล้วก็มัดติดให้มัน
ได้ครับได้ครับ
หน้ามันยกหน่อยอะเนาะพี่ไปยกฝากระเป๋าไปแล้วฝากระเป๋า
เออ
ก่อนใช่ป่ะระวังลงก่อนดีครับระวังลง
เราปิดฝากระบะดีกว่าไหมพี่
เออ
อ่ะลองก็อ่ะ
อ่ะ ตีตีก็ตีลงก่อนแล้วก็ค่อยเอาเอางาออกเดี๋ยวเราจับรถก่อน
ไม่เขายกขึ้นได้ไหมเหรอ
ไม่มันต้องค่อยๆถอยงาออกไงเดี๋ยวตอนดึงงามันดึงยาก
อ่าโอเคมาดึงมาดึง
อ่ะพี่ช่วยช่วยช่วยจับหน่อยเดี๋ยวมัน
ผมถ่ายได้
เอออีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยพอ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 
เบาเบาไอ้นี่แตกแน่เลยเนี่ย
โอ้
รถเลย
ตีตี
ยกก่อนยกก่อน
ตีต้องยกเดี๋ยวปิดกระบะ
เดี๋ยวไอ้นี่แตกเนี่ย
ไปแล้วจ้า อุทัยธานี ขอบคุณครับ นี่บ๊ายบาย